ขอนำเสนอเรื่องค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงา กดไลค์กดติดตามช่องนิยายเสียงแปลไทยของเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อืมฟินจังอืมอร่อยจัง ในห้องที่มืดสลัวร่างของฉันเปลือยเปล่าคุกเข่าอยู่บนเตียงเชิดบั้นท้ายขึ้นสูงถูกหนีบอยู่ตรงกลางระหว่างชายหนุ่มร่างกำยำสองคนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งกำลังที่มหาศาลและพละกำลังที่น่าทึ่งของพวกเขาทำให้ฉันลุ่มหลงจนแทบบ้า ฉันชื่อเซวีฉีเป็นแม่ม่าย คืนนั้นฉันสะดุ้งตื่นเพราะปวดปัสสาวะจึงลุกขึ้นอย่างงัวเงียเตรียมจะไปห้องน้ำ ทว่ากลับพบว่าประตูห้องลูกชายแง้มอยู่และมีเสียงหอบหายใจรวยรินเล็ดลอดออกมา ดึกป่านนี้แล้วเสี่ยวเวยยังไม่นอนอีกหรือ ฉันย่องเข้าไปใกล้แต่สิ่งที่เห็นคือเขากำลังนอนเปลือยกายอยู่บนเตียงสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง โดยมีกางเกงในจีสตริงลูกไม้สีดำปิดอยู่บนใบหน้า ฉันเม้มริมฝีปากเบาๆ แม้จะพอคาดเดาได้แต่เมื่อได้เห็นอะไรแบบนี้จริงๆใบหน้าของฉันก็แดงก่ำด้วยความตื่นเต้น สิ่งที่ทำให้ฉันถึงกับหายใจติดขัดยิ่งกว่าคือภาพบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่เสี่ยวเวยถืออยู่ในมืออีกข้าง ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเพียงหนังผู้ใหญ่ที่ช่วยเร้าอารมณ์ของเขาแต่เมื่อได้ยินเสียงร้องที่คุ้นหูอย่างแผ่วเบาจากลำโพงฉันก็พบว่ามันเป็นคลิปที่เขากำลังร่วมรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง และผู้หญิงที่ถูกเขากดอยู่ใต้ร่างกอดหมอนเอาไว้แน่นพยายามเชิดบั้นท้ายเด้งรับอย่างเต็มที่นั้นก็คือจินหลินแม่บุญธรรมของเสี่ยวเหวยนั่นเองจินหลินเป็นเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยและเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน เมื่อหลายปีก่อนเราสองคนตั้งครรภ์ไล่เลี่ยกันจึงตกลงกันว่าถ้าได้ลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคนก็จะให้แต่งงานกัน แต่ถ้าเป็นลูกชายหรือลูกสาวทั้งคู่ก็จะรับเป็นลูกบุญธรรมของกันและกัน ทว่าฉันไม่เคยฝันมาก่อนเลยว่าการเป็นแม่บุญธรรมของเธอจะเลยเถิดไปถึงบนเตียงได้ ทันใดนั้นเสี่ยวเวยมันจะรู้สึกตัวจึงหันกลับมาและสบตากับฉันเข้าอย่างจัง แย่แล้ว ก่อนที่ฉันจะได้คิดอะไรเสี่ยวเวยก็รีบล็อกหน้าจอโทรศัพท์และปิดประตูห้องด้วยใบหน้าที่แดงก่ำโดยที่ยังไม่ได้ใส่กางเกงใน หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จฉันก็นั่งอยู่บนเตียงและปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับความคิด ลูกชายอยู่ในช่วงที่มีพละกำลังเต็มเปี่ยมการมีความต้องการทางเพศจึงเป็นเรื่องปกติทุกครั้งที่ฉันซักกางเกงในให้เขาแทบจะพบร่องรอยของการหลั่งที่ล้นทะลักออกมา นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ทำไมเขาถึงไปพัวพันกับจินหลินได้ ฉันนึกถึงรุ่ยๆขึ้นมาลูกบุญธรรมของฉันทุกครั้งที่เขาเจอฉันเขาจะโอบกอดจูบอย่างสนิทสนม ปากก็บอกว่าจะช่วยนวดให้แต่จริงๆแล้วกลับลูบคลำไปทั่วร่างกายของฉัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกของฉัน ตอนแรกฉันก็รู้สึกภูมิใจคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองยังไม่ลดลงไปตามกาลเวลา แต่เมื่อคิดดูอีกครั้งเขาต้องมีความคิดไม่ซื่อกับฉันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งที่นวดเขามักจะถามว่าแม่ครับสบายไหมครับ ช่างน่าละอายเหลือเกิน ในขณะนั้นก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น แม่ครับผมเข้าไปได้ไหม ฉันก้มลงมองชุดนอนลูกไม้ของตัวเองไม่ได้สวมเสื้อชั้นในมีเพียงสายเดี่ยวบางๆสองเส้นพยุงหน้าอกที่ขาวผ่องและไม่มีอะไรปกปิดนอกจากชายกระโปรงที่บางเบามันดูไม่สุภาพเอาเสียเลย ฉันจึงดึงผ้าห่มมาคลุมที่ขาไว้ก่อนจะอนุญาตให้เขาเข้ามา เสี่ยวเหวยเปิดประตูเข้ามาโดยสวมเพียงกางเกงในตัวเดียวสีหน้าของเขาดูแปลกๆฉันกอดไหล่ตัวเองปิดบางส่วนที่ชุดนอนปกปิดไม่มิดแล้วถามเขาเบาๆว่ามีอะไรเหรอเสี่ยวเหวย พรุ่งนี้ผมอยากจะชวนแม่บุญธรรมกับรุ่ยๆมาเที่ยวที่บ้านครับ ฉันกัดริมฝีปากล่างเบาๆไม่คิดว่ากลางดึกเขาจะมาหาเพื่อพูดเรื่องนี้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับจินหลินถ้าหากพวกเขาทั้งคู่ทำเรื่องแบบนั้นต่อหน้าฉันฉันควรจะหลีกเลี่ยงหรือเปล่า จินหลินมีท่าทีบอบบางและอ่อนแอตั้งแต่เกิดแต่เธอเกิดมาพร้อมใบหน้ายั่วยวนดุจจิ้งจอกเก้าหางเอวคอดกิ่วทรงอกกลมกลึงเหมือนซาลาเปาและบั้นท้ายงอนงามเหมือนลูกท้อ แม้แต่ชายชาติทหารที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าก็ยังถูกเธอสูบฉีดพลังจนหมดสิ้น ถ้าบ่อยเกินไปแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเซียวเวยหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดเมื่อเห็นแววตาเปี่ยมความหวังของลูกชายฉันก็ยอมตกลง ค่ำคืนวันรุ่งขึ้นฉันจัดบ้านให้เรียบร้อยสวยงามและต้อนรับจินหลินกับรุ่ยรุ่ยเข้าสู่ชายคา รุ่ยรุ่ยสูงกว่าเซียวเวยเล็กน้อยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปแถมยังชอบออกกำลังกายและเล่นบาสเกตบอลร่างกายจึงกำยำล่ำสันจนน่าตกใจ ทันทีที่เข้าบ้านเขาก็โอบอุ้มฉันขึ้นมาทันทีใช้มือประคองและบีบนวดบั้นท้ายของฉันสองสามครั้งจากนั้นก็ซบใบหน้าลงบนอกของฉันอย่างไม่สนใจสิ่งใดและถูไถอย่างรุนแรง แม่บุญธรรมครับอกของแม่นุ่มจังเลยทั้งใหญ่กว่าของแม่ผมแล้วยังมีกลิ่นหอมๆด้วย ไปไปอย่ามาซนแถวนี้ ฉันหน้าแดงก่ำด้วยความอายโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วยังจะกินนมอีกเหรอ ไม่ใช่ว่าไม่เคยกินมาก่อนนี่นาให้ผมลองอีกครั้งเถอะนะครับแม่บุญธรรมอ พูดจบรุ่ยๆก็โน้มตัวลงจูบและขบเม้มทรวงอกของฉันเสื้อฉันในแทบจะหลุดลุ่ย ฉันกำลังจะห้ามแต่ดันผลักเขาออกไปไม่ได้ จนกระทั่งเขาดูดดุลอย่างแรงอีกสองสามครั้งจนหายอยากแล้วเขาถึงยอมปล่อยฉันลง แม่บุญธรรมครับวันนี้แม่สวยจริงๆ อาจเป็นเพราะเรื่องของเสี่ยวเวยกับจินหลินจุดไฟในใจขึ้นมาวันนี้ฉันจึงรู้สึกเพลิดเพลินเป็นพิเศษกับสายตาที่ตกตะลึงของรุ่ยรุ่ย ไม่เสียแรงที่ฉันรื้อชุดเดรสสั้นเข้ารูปเขาว่าลุกชุดนี้ออกมาใส่ ส่วนจินหลินก็ดูเหมือนจะแต่งตัวจัดเต็มเช่นกันแม้จะเป็นแม่ม่ายแต่เธอกลับสวมชุดยาวสีแดงเพลิงดวงตาที่เย้าวนดุจดอกท้อช้อนขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นเสน่ห์เย้ายวนที่ผสมผสานระหว่างความบริสุทธิ์และความเร่าร้อนสาดส่องความเซ็กซี่แบบสาววัยกลางคนไปทั่วร่าง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คงเป็นฝีมือของลูกชายฉันเองแน่ๆฉันจ้องมองเสี่ยวเวยอย่างไม่สบอารมณ์ไอ้ลูกชายตัวแสบไฟแรงขนาดนี้ก็ไม่ควรจะใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยขนาดนั้นสิ จินหลินดูเหมือนจะมีเรื่องในใจเธอเดินเข้าไปในครัวคอยช่วยฉันเก็บผักขณะที่ทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ลังเล ฉันยกมือขึ้นตบเบาๆที่บั้นท้ายของเธอพูดมาเธอมีเรื่องอะไร จินหลินลูบก้นของตัวเองใบหน้าแดงก่ำแล้วกระซิบเบาๆว่าเมื่อคืนก่อนฉันไปเข้าห้องน้ำแล้วบังเอิญเห็นรุ่ยๆกำลังสำเร็จความใคร่ก็เลยหัวเราะใส่เข้าไปนิดหน่อย ฉันมองจินหลินอย่างไม่เชื่อเธอไปหัวเราะเขาทำไม จินหลินมีสีหน้าเศร้าสร้อย นั่นสิฉันก็เสียใจแทบตายอยากจะคุยกับเขาดีๆแต่เขากลับไม่ยอมคุยกับฉันเลย ผู้ชายไม่ชอบให้ใครทำแบบนั้นนะระวังจะไปกระทบกระเทือนเรื่องนั้นเข้าล่ะ ฉันเริ่มกังวลเล็กน้อย สีหน้าของจินหลินเปลี่ยนไปมาเธอขยับเข้ามาใกล้ฉันฉันอยากจะขอให้เธอช่วยอะไรหน่อย ช่วยอะไร จินหลินหน้าแดงก่ำใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ข้างซ้ายทำเป็นวงกลมและใช้นิ้วชี้ข้างขวาสอดเข้าไปทำท่าทางช่วยฉันทดสอบหน่อยสิว่าตรงนั้นของรุ่ยรุ่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หัวใจของฉันพลันเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่งฉันนึกถึงตอนที่รุ่ยรุ่ยโอบกอดและจูบฉันอย่างเร่าร้อนเมื่อครู่ ร่างกายที่กำยำแข็งแรงแขนที่ทรงพลังและสิ่งมือหมาที่เบียดอยู่ตรงท้องน้อยของฉัน เขาจะใช้ไม่ได้ได้อย่างไร ต้องยอดเยี่ยมแน่ๆฉันฉันเนี่ยนะการที่ไม่ได้ลิ้มรสชาติแบบนั้นมานานหลายปีทำให้ฉันรู้สึกมึนงงไปกับข้อเสนอของจินหลิน แม้แต่คำปฏิเสธก็ยังแผ่วเบาอ่อนปวกเปียกไร้ซึ่งอำนาจโน้มน้าวใดๆจนกระทั่งนั่งลงที่โต๊ะอาหารฉันก็ยังไม่สามารถเรียกสติกลับคืนมาได้ รุ่ยรุ่ยและเสี่ยวเหวยกระซิบกระซาบกันเป็นภาษาอังกฤษฉันว่าได้ยินคำว่าตอนกลางคืนแม่นายแล้วก็แม่ฉัน ฉันรู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัวเทไวน์แดงกรอกปากอย่างไม่รู้ตัว ไม่นานนักจินหลินก็อาศัยจังหวะแกล้งทำเป็นเมาและซบลงบนตักของเสี่ยวเว่ย แม้จะมองไม่เห็นว่าพวกเขากำลังทำอะไรแต่เสียงจิจะจิจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดที่ออกมาจากปากของจินหลินนั้น ฟังแล้วช่างน่าละอายทว่ากลับทำให้ร่างกายร้อนเผาไปหมด ฉันรู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งตัวเทไวน์แดงกรอกปากอย่างไม่รู้ตัวไปอีกครั้ง ในใจเริ่มกระวนกระวายยายตัวร้ายนี่คงไม่ได้กำลังใช้ปากปรนนิบัติเสี่ยวเว่ยอยู่หรอกนะ ถ้าถูกรุ่ยรุ่ยจับได้หลักก็ต้องแย่แน่ๆโชคดีรุ่ยรุ่ยเอาแต่สนใจฉันตลอดเวลาเขาไม่ได้เหลือบมองไปทางนั้นเลยแม้แต่น้อย แม่ครับผมเพิ่งเรียนรู้จุดพิเศษใหม่ๆมาสองสามจุดขออนุญาตนวดให้แม่หน่อยนะครับ ฉันกลัวว่าเขาจะสังเกตเห็นเสี่ยวเว่ยกับจินหลินจึงจูงมือเขามาที่ห้องนอนใหญ่แล้วนอนคว่ำลงบนเตียง สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจคือเมื่อรุ่ยรุ่ยวางมือลงบนบั้นท้ายของฉันและพยายามจะถอดกระโปรงของฉันออกฉันกลับไม่รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่น้อย อาจเป็นเพราะดื่มไวน์มากเกินไปหรืออาจเป็นเพราะการจู่โจมก่อนหน้านี้ทำให้ฉันคุ้นชินกับเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็วนี้แล้ว ดังนั้นฉันจะไม่ปฏิเสธ แต่ยังขยับสะโพกขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้เขาถอดได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย แม่ครับบั้นท้ายของแม่สวยจังเลยก้นขาวๆกลมๆขนาดนี้ช่างงดงามอะไรอย่างนี้ มือทั้งสองข้างของรุ่ยรุ่ยนวดขึงบั้นท้ายของฉันเหมือนกำลังนวดแป้ง บางครั้งเร็วบางครั้งช้าด้วยแรงที่พอเหมาะพอดี ใบหน้าของฉันแนบกับหมอนผมยาวที่ยุ่งเหยิงปกคลุมแก้มพลางปิดบังความละอายของฉันไว้ด้วย แต่เมื่อมือของรุ่ยรุ่ยยิ่งลุกลามมากขึ้น ขาทั้งสองข้างของฉันก็เริ่มสั่นสะท้านกลีบก้นกระบีบเข้าหากันเองโดยไม่ตั้งใจแล้วคลายออกและบีบเข้าอีกครั้ง แต่ในใจกลับเกิดความรู้สึกตื่นเต้นและปิติสุขที่ได้ฝ่าฝืนข้อห้ามทำเรื่องเลวร้าย บางทีความยินยอมที่ไม่เคยมีมาก่อนของฉันอาจทำให้รุ่ยรุ่ยมีความกล้ามากขึ้น มือของเขาเลื่อนขึ้นตามร่องก้นของฉันขณะที่ปลดตะขอเสื้อชั้นในของฉันเขาก็พูดต่อว่าตัวก็ขาวเหมือนกันเหมือนกับเค้กครีมเลยครับ จากนั้นลมหายใจของเขาก็พุ่งลงมาที่หลังฉันทันทีแล้วกัดเบาๆที่บั้นท้ายของฉัน ปลายลิ้นที่อุ่นและนุ่มชื้นไล่จากกระดูกก้นกบเลื้อยขึ้นตามส่วนโค้งของเอวและใครเห็นก็อยากจะมีอะไรกับแม่บุญธรรม อือ ฉันตัวสั่นสะท้าน ความเสียวซ่านที่เข้าถึงแก่นกลางของหัวใจนั้นราวกับถูกไฟฟ้าช็อตทำให้ฉันยืดร่างกายท่อนบนขึ้นและสั่นไม่หยุด ประจำเดือนจะมาในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าซึ่งเป็นช่วงที่ความปรารถนาของฉันแรงกล้าที่สุด นิ้วเท้าหดเกร็งเข้าหากันโดยไม่รู้ตัวพลางกัดริมฝีปากล่างแน่นไม่กล้าที่จะส่งเสียงออกมาพยายามเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเพื่อต่อสู้กับความรู้สึกปวดหนึบและเสียวซ่านลึกถึงกระดูกนั้นเอาไว้ กลัวว่าตัวเองจะเปล่งเสียงครางอันออกมาอย่างไม่ละอาย ในที่สุดเมื่อฉันสงบลงได้และกลับไปนอนคว่ำอยู่บนเตียงบั้นท้ายก็บิดไปมาในอ้อมแขนของเขา แม่รักลูกมากนะลูกทำกับแม่แบบนี้เหรอ ก็เพราะแม่รักผมผมถึงทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้แม่ต้องอยู่เป็นม่ายยังไงล่ะครับ รุ่ยรุ่ยโน้มตัวลงกัดใบหูของฉันผมจะทำให้แม่มีความสุขเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย ในขณะนั้นเองเสียงครวญครางของจินหลินก็ดังมาจากห้องนั่งเล่นเธอกับเสี่ยวเหวยได้เริ่มแล้วสินะ ราวกับได้รับสัญญาณรุ่ยรุ่ยก็กระชากกางเกงชั้นในของฉันออกในทันที กดไลค์กดติดตามช่องนิยายเสียงแปลไทยของเราเป็นกำลังใจให้การนำเสนอต่อไปด้วยนะครับ